ช่อง T O M T X สอง X สอง วันนี้ผมก็จะมาเล่นแมปสร้างเรือ สร้างเรือเพื่อผจญภัย ผมก็กำลังทำการเข้าเกมมันก็จะแหลกๆค้างๆไปนิดนึง โอ้ไม่นิดนึงหรอก แล้วก็ปรับให้มันเป็นมุมนอนนะครับ แต่มันก็ไม่นอนให้ผมอ่ะ อืม มันเล่นอะไรของมันไม่รู้ เล่นอะไรก็ไม่รู้ โอ้ด้านโปรเถอะ เป็นสีแฉกให้ชัดหน่อยอ่ะเออ ดีมาก ผมร้องไห้แล้ว อืม ผมไม่ได้ร้องไห้นะครับ หันหอมและหอมมันเข้าตา สาบานได้ สาบานต่อหน้าเทพเจ้าว่ามันไม่เป็นความจริง โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่พูดผิดพูดผิด มันเป็นความจริงครับ อืมอย่าเข้าใจกันผิดสิ โอ้มันขึ้นอะไรมาให้ผมก็ไม่รู้อ่ะ โคตรแหลก แหลกมาก ผมก็กำลังจะเดินอยู่นะครับ เดินไปเหมือนกับเด็กเรือสอขอทาน โอ้ได้เค้ก เค้กมันคืออะไรใครช่วยบอกผมหน่อยนะ ว่ามันไว้ทำอะไร ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันไว้ทำอะไร ผมจะมาผจญภัยขอให้มีเพื่อนในโลกกว้าง นัก เป็นการผจญภัย สร้าง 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 อันนี้ก็ยังแนวกากาอยู่ สร้าง อืม อืม เป็นเรือที่ผมคิดว่ามันเหมาะกับการนะครับ มันต้องทนทาน เรือนี้เป็นเรือที่ผมตั้งใจทำ มันต้องทนทานนี่วางเค้กเข้าไปด้านหน้า นี่ อย่างเขาบอกว่าเค้กเป็นสิ่งดี ที่จะช่วยป้องกัน จากภัยอันตราย โปรดช่วยลูกด้วย นี่ครับ เรือเค้ก เป็นเรือดีนะครับ เรือนี้ดีมากนะครับ เป็นเรือดีนะครับ แล้วก็จะอืมเดี๋ยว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 หนึ่งสองสามไปเลย ใช่ตะลุยแดง เดี๋ยวทำไมเดี๋ยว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  เรือนะครับ นี่ครับ สามารถขับเรือได้เลย โอ้ยเรือดีแล้ว โอ้เรือกระบอกครับ เรือกระบอกเรือกระบอก นี่เรือกระบอกโอ้เรือกระบอกครับเรือกระบอก เรือกระบอกครับดูสีได้เลยครับเรือกระบอก โอ้ได้เงินสิบหกบาทผมโคตรดีใจเลยครับ เย้ หกบาทเย้ เพื่อ สู้พยายาม ทำไมโชคชะตาถึงแกล้งกับฉันได้ ฉันเป็นคนหล่อแต่ทำไมโชคชะตาต้องแกล้ง อืม ผมจะเล่นแค่สามครั้ง หรือ คุณคุณขอสาธุสาธุให้ได้ของดีสาธุอิมพีอิมโพ นี่ผมได้ของดีแล้วปิดปิด อืม บาท อันละห้าบาทได้เลย ดีอยู่ ผมจะทำเป็น จะทำเป็นเรือบ้าน
ถ้าไม่สั่งส่วนใหญ่เขาจะนึ่งนะ
โคตรดีอะเรือบ้าน จะบอกให้ เรือบ้านเป็นอะไรที่ดีมาก ผมจะสร้างเรือบ้าน นะครับ อืม ไหนเนาะ อืม
ให้แบ่งไว้ให้คนอื่น มาบอกหลายรอบแล้ว ไปกินหรือใส่กระเป๋าเอาไม่กินต่อก็ได้ไปเอาไปกินต่อ ป้าน้ำนอน
บล็อกมันไม่พอครับ
มีก็ตื่นเช้ามาเดินดูดูแล้ว
บล็อกมันก็แบบนี้แหละ
นอนอยู่กับวีเลย นอนเป็นเพื่อนวี
ไม่บล็อกนี้เป็นบล็อกที่ทนทาน
ไม่นอนไม่หลับหรอก
อืม
เป็นการเอากระเบื้องเดินได้ทั้งคืนเลย
อืม
แล้วเดินเข้าเดินออกปิดประตูเปิดปิดเปิดปิด ไม่รู้จะเดินทำหาอะไร โต
จึ๊บนี่
เดี๋ยวบอกว่าคืนเนี่ยเยอะนะแถวนั้นเนี่ยกินเสร็จก็ไว้ในถุงนี้ไว้ตัวทิ้ง
นี่ เอา ทำไมมันกลับด้านอ่ะ
ถุงเอาอย่างนั้น
เอา
มันได้กลิ่นหวานมันขึ้นเต็มบ้าน
เอา เอา
กินอะไรตรงไหนก็เทตรงนั้นทิ้งตรงนั้น
ทำไมมันกลับด้านอ่ะ
พอใส่ถุงแล้วโรยเอาไปทิ้งถังขยะเลย
เรียบร้อยครับ เรือกระเมาะ เรือวี
กินแล้วแล้วก็ มันดัง
เรือเป็นไรไม่รู้ เรือมันวี อืมเอาเอาแบบนี้ก็แบบนี้อ่ะ นี่ อืม แข็งแกร่ง บอกให้แข็งแกร่ง เนี่ย เนี่ยผมวางแล้วมีโอกาสแข็งแกร่งอ่ะ โอกาส พังอ่ะหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงอ่ะ ผมพูดเรื่องจริงนะเนี่ย โอกาสพังหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ ทนทานครับ จึ๊บ จึ๊บ เอ๊ะเสร็จแล้ว เรา จึ๊บ เอ้า ทำไมมันเป็นแบบเนี้ย อืมแบบนี้ เป็นไง เสร็จละ เป็นไง อย่าอย่าอย่าดูถูกเรือผมนะ เรือผมถึงจะกระเมาะแต่ความแข็งแกร่ง เป็นอันดับหนึ่ง อืม คุณไปบ้านหนึ่ง อืม บุกเข้าไปแนวหน้า อย่าต้องทนต้องทนหน่อยนะ โอ้ โอ้แม่ยอชู เรียบร้อยครับ เรือผมกระเมาะมาแล้ว เรือนี้เป็นเรือทนทาน เรือนี้จะไม่พังนะครับ สู้ไม่สู้ สู้ เย้ สาธุเถิดข้าพเจ้า ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอให้เรือข้าพเจ้าอย่าพัง สาธุเก้าเก้า เก้าเก้าแปลกๆนะเก้าเก้า อืมผมผมหายแล้วผมเป็นไอโล้นละ เล่นเอาผมผมไปอ่ะ ไหนๆก็มาแล้ว มาถึงด่านนี้แล้ว ผมขอจบเกมนำเสนอแค่นี้ก็แล้วกันนะครับ มา ก็ขอจบบริบูรณ์ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย บาย